สวัสดีค่ะ เรียนดนตรีกับคุณ KruNooDee นะคะ วันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชา ดนตรี-นาฏศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหลักการประพันธ์เพลงนะคะ ในส่วนวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของอัตราจังหวะเนาะ พร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาบรรยายในรูปแบบของสไลด์นะคะ
วันนี้เราก็มาเจอกันนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องหลักการประพันธ์เพลง นะคะ ในตัวชี้วัดนี้นะคะ เราก็จะกล่าวถึงในเรื่องของการแต่งเพลงสั้นๆ แล้วก็จังหวะที่ง่ายๆนะคะ รวมถึงนักเรียนสามารถอธิบายเหตุผลนะคะ ในการเลือกใช้องค์ประกอบดนตรี ในการสร้างสรรค์งานดนตรีของตนเองได้นะคะ ในเรื่องของหลักการประพันธ์เพลงนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องของอัตราจังหวะนะคะ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะ แล้วก็เรื่องการประพันธ์เพลง รวมถึงการเลือกใช้องค์ประกอบในการสร้างสรรค์บทเพลงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องนี้กันก่อนเนาะมาเรื่องอัตราจังหวะกันก่อนนะคะ ใช้เวลาไม่มากนะคะ มา อัตราจังหวะนะคะ ในภาษาไทย เคยมีนักเรียนถามคุณครูว่า คุณครูคะอัตราจังหวะกับจังหวะต่างกันอย่างไรนะคะ อัตราจังหวะนะคะก็คือสิ่งที่กำหนดว่าในหนึ่งห้องเพลงของดนตรีสากลเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่จังหวะนะคะ อัตราจังหวะในภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกว่า time signature นี่ time signature นะคะ ก็คือเป็นตัวกำหนดเวลานั่นเอง time ก็คือเวลาหรือว่าจังหวะนะคะ อัตราจังหวะก็คือตัวกำหนดนะคะจำนวนจังหวะอย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ ตัวกำหนดจำนวนจังหวะใน1ห้องเพลง ซึ่งใน1ห้องเพลงเนี่ยมันสามารถมีได้ทั้ง2จังหวะ3จังหวะ4จังหวะ หรือมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการกำหนดอัตราจังหวะนะคะ แล้วก็ ในดนตรีสากลนะคะ จะแตกต่างกับดนตรีไทยตรงที่ดนตรีสากลเนี่ยจังหวะหนักนะคะ หรือจังหวะตกเนี่ยจะอยู่ที่จังหวะที่1นะคะของห้องเพลง จังหวะที่1ก็คือตัวแรกเลย ปัง ตัวแรกเลยนะคะ ส่วนในของดนตรีไทยขอเสริมนะ ส่วนในของดนตรีไทยนะคะ จังหวะหนักหรือจังหวะที่เราปรบมือเนี่ยเขาจะอยู่ที่จังหวะสุดท้ายนะคะของห้องเพลง แตกต่างกันตรงนี้นะ ดนตรีสากล จังหวะหนักจะอยู่ที่จังหวะที่1 จังหวะแรกนะคะ ส่วนดนตรีไทย จังหวะหนักจะอยู่ที่ห้องท้ายห้องของเพลงนะคะ ต่อไปนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้เนี่ยเราก็จะมาอธิบายถึงลักษณะของอัตราจังหวะ แค่ 2 รูปแบบด้วยกันก็คือแบบ 2-4 และแบบ 4-4 นะคะ คุณครูขอเพิ่มนิดนึงนะ เวลาเราเขียนอัตราจังหวะนะคะ เราจะไม่เขียนเป็นตัวเลขเศษส่วน แบบนี้ไม่ใช่นะคะ แบบนี้ผิด อันนี้คือวิชาคณิตศาสตร์เนาะ เราเขียนไปเลยซ้อนกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีเส้นกั้นกลาง แบบนี้ถึงจะถูกต้องนะ แบบนี้นะคะ มาดูใน อัตราจังหวะ แบบที่1นะคะ ก็คืออัตราจังหวะ 2-4 เราเรียก 2-4 แบบนี้เลยนะคะ หมายความว่าอะไรครู 2-4 คืออะไร 2-4 ก็คือใน1ห้องเพลงเนี่ย เราจะมีจังหวะอยู่ทั้งหมดแค่2จังหวะเท่านั้น นั่นหมายความว่าเลขตัวบนหรือตัวล่าง ถูกต้องนะคะ ตัวบนนะคะ เลขตัวบนนะคะ จะเป็นตัวบอกว่า ใน1ห้องเพลง มีกี่จังหวะ นี่ ส่วนเลขตัวล่าง ขอยกลงมาข้างล่างนี้นะ 2 4 เลขตัวบนนะคะ บอกว่า1ห้อง มีกี่จังหวะ ขอโทษด้วยลายมือสวยนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนเลข4ข้างล่างนะคะ เลข4ข้างล่างจะเป็นตัวบอกอะไร ทำไมต้องมีเลข4ข้างล่างด้วย เลข4ข้างล่างเป็นตัวเลขที่แทน สัญลักษณ์ตัวโน้ต ตัวดำนั่นเองนะคะ จำแค่นี้พอ ถ้าเราเห็นเลข4ข้างล่างนั่นหมายความว่าตัวดำ พอเราเอามันมาวางรวมกัน 2 4 มันก็เลยมีความหมายว่า ใน1ห้องเพลง มี โน้ตตัวดำ ได้ 4 ตัวนั่นเองนะคะ ก็คือ 1 ห้องเพลงมีโน้ตตัวดำได้เท่ากับ 2 ตัวหรือ 4 ตัวนะคะ อันนี้ sorry นะคะ อันนี้ต้องเป็น 2 นะคะ ใน time signature 2 4 ก็คือใน 1 ห้องเพลงจะมีโน้ตตัวดำได้ 2 ตัว นั่นหมายความว่าใน 1 ห้องเพลงมันจะมีได้แค่กี่จังหวะ ก็คือ 2 จังหวะนั่นเองนะคะ เพราะว่าโน้ตตัวดำเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 1 มี 2 ตัว ก็เท่ากับ 2 นะคะ โอเคนะ ตามนี้ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างเพลงที่มีอัตราจังหวะ 2 4 นี่คือตัวอย่างของเพลงนะคะ ในนี้เรายกตัวอย่างเพลงเราสู้นะคะทำไมต้องเป็นเพลงเราสู้ด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอัตราจังหวะ 2 4 เนี่ย เราจะใช้กันในจังหวะเพลงมาร์ชนะคะ เมื่อกี้คุณครูลืมบอกนะ ส่วนใหญ่เป็นเพลงจังหวะมาร์ชหรือจังหวะที่ใช้เดินนั่นเองนะคะ เดินแถว <laughs> พูดไม่จบ ใช้ในการเดินแถวนะคะ ตึง ตึง ตึงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะ 2-4 นะคะ ในการเขียนเพลงมาร์ชนะคะ ดูตัวอย่างการเขียน time signature 2-4 นะคะ เวลาเราเขียน time signature หรืออัตราจังหวะเราจะเขียนไว้ด้านหน้าสุดของบทเพลงเลย แล้วก็แค่บรรทัดแรกบรรทัดเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นคือหมายความว่า เพลงนี้ทั้งเพลงในหนึ่งห้องเพลงจะมีแค่2จังหวะ ถ้ามีไม่ครบ แปลว่าผิด โอเคไหม จะต้องมีให้ครบนะคะ ขาดไม่ได้เกินก็ไม่ได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้คุณครูคิดว่า หายไป1จังหวะ นะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวหยุดนะ เขบ็ต1ชั้นนะคะ <laughs> คิดว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> หรือไม่ก็อาจจะมาอยู่ด้านหลังนะคะ ก่อนจะเข้าต้นเพลงเนาะ อันนี้คืออัตราจังหวะ 2-4 นะคะ ก็มาเช็คกันว่าใน1ห้องมันมี2จังหวะจริงๆไหม เราไม่ต้องไปมองห้องแรกนะคะ ปล่อยข้ามมันไป อย่าไปมองนะ เราจะมาเริ่มที่ห้องนี้เลย ห้องที่1ห้องนี้เลยนะคะ อัตราจังหวะ 2-4 มี2จังหวะจริงหรือไม่ ตัวดำ1ตัวมีค่าเท่ากับ1จังหวะ ตัวเขบ็ต เขียนไว้ก่อนนักเรียนลืมแน่ๆ ตัวดำเท่ากับ1จังหวะ ตัวขาวเท่ากับ2เขบ็ต1ชั้น เท่ากับ ครึ่งหรือเศษ1/2นะคะ เพราะฉะนั้น เขบ็ต1ชั้น2ตัว แบบนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ1นั่นเอง มาดูห้องที่1 ตัวดำ1ตัว มีค่า1จังหวะ1แล้วนะ เขบ็ต1ชั้น2ตัว มีค่า1จังหวะ1บวก1รวมกันเป็น2ครบ ห้องนี้เหมือนกันไหม ห้องต่อไปเหมือนกันไหม เหมือนกันนะคะ ห้องนี้ตัวขาว1ตัว ครบเลยนะ มาดูตัวนี้ ตัวนี้ได้แล้ว1จังหวะ ส่วนตัวนี้เขบ็ต1ชั้น1ตัวมีค่าครึ่งหนึ่ง ตัวนี้จำได้ไหมคะ นี่คือตัวอะไร เครื่องหมายปลายยาน้อยนี่ มันคือตัวหยุด ตัวหยุดอะไร ตัวหยุดเขบ็ต1ชั้นนะคะ นี่คือตัวหยุดเขบ็ต1ชั้น ก็จะมีค่าเท่ากับเขบ็ต1ชั้นก็คือ ครึ่งจังหวะนั่นเอง ครึ่งบวกครึ่ง ครึ่งบวกครึ่งรวมกันเป็น1นะคะ เรานับไปด้วยนะ ตัวหยุดก็นับนะคะ แล้วก็เช็คแบบนี้ไปในทุกๆห้องนะคะ ส่วนตัวนี้ เขาเรียกว่าโน้ตสะบัดนะคะ เราไม่ต้องไปนับมันเนาะ โอเค นี่คือตัวอย่างนะคะ อัตราจังหวะ 2-4 ทีนี้เรามาดูในอัตราจังหวะ 4-4 กันนะคะ อัตราจังหวะ 4-4 หมายถึงเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคะ 1 ห้องเพลง 4 ตัวนี้หมายถึง โน้ตตัวดำ มีได้กี่ตัว มีได้ 4 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีโน้ตตัวดำอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะ ในเพลงนี้ต่อ 1 ห้องเพลง นี่ ก็คือ อะไรตัวอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะคะ 1 ห้องเพลง มีโน้ตตัวดำได้เท่ากับ 4 ตัว ก็คือ 1 ห้องเพลงมี 4 จังหวะนั่นเองนั่นเองนะคะนั่นเองนั่นเอง ในอัตราลักษณะในอัตราจังหวะลักษณะนี้นะคะจะเป็นอัตราจังหวะปกติของเพลงทั่วไปเป็น time signature ที่เราพบเจอได้บ่อยนะคะในเพลงป๊อปเพลงสากลทั่วไปที่นักเรียนฟังนะคะใครที่ลองไปเปิดเพลงฟังนักเรียนลอง ดีดนิ้วตามหรือว่าเคาะเท้าตามหรือว่าปรบมือตามนะคะนักเรียนจะพบว่านักเรียนจะนับได้4จังหวะใน1ห้องเพลงเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกกันนะคะในคราวหน้า มาดูตัวอย่างบทเพลงที่มีอัตราจังหวะ 4-4 นะคะ ในนี้เขายกตัวอย่างของเพลงยามเย็นนะคะก็คือเพลงพระราชนิพนธ์นั่นเอง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะ Time signature 4-4 เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า time signature จะวางอยู่ตรงไหน หน้าสุดของห้องเลยนะคะตรงนี้ไม่ใช่เส้นนะมันคือบรรทัด5เส้นนะคะเราไม่มีเส้นกั้นตรงกลางนะ มาดูกันนะคะแล้วเรามาลองเช็คเพลงนี้ว่าใน1ห้องเพลงเนี่ยเขามี4จังหวะจริงไหมนะ สังเกตว่าห้องเนี้ยห้องแรกทำไมมันมีแค่จังหวะเดียวล่ะคะคุณครูมันหายไปไหนตั้ง3จังหวะไหนคุณครูบอกว่าใน1ห้องมันจะต้องมี4จังหวะมันถึงจะถูกต้อง ใช่ค่ะใน1ห้องมันต้องมี4จังหวะแต่ถ้านักเรียนเจอในลักษณะนี้เอ๊ะมันหายไปไหน3จังหวะ common sense ง่ายๆเลย1เขาเขียนผิดหรือ2เขาเขียนถูกแล้วถูกได้ยังไงครูมันไม่ครบ นักเรียนลองย้อนไปดูนะคะที่ ห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายของเพลงนะคะ ห้องสุดท้ายของเพลงว่าเขามีกี่จังหวะ ห้องสุดท้ายเขามีกี่จังหวะไหนลองนับสิ ตัวขาวเท่ากับ2ตัวขาวเท่ากับ2โอ้ย ตัวขาวเท่ากับ2ปะจุด ปะจุดเท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวที่โดน ตัวขาวเป็น2ปะจุดก็เท่ากับครึ่งหนึ่งของ2ก็คือ1 2บวก1เท่ากับ3จ้าแสดงว่าไอ้3จังหวะที่หายไปมันอยู่ไหนมันอยู่ห้องสุดท้ายนี่เองนะคะพอเราเอามารวมกันก็จะได้เท่ากับ4พอดีนะคะอันนี้คือเป็นวิธีการเขียนอีกรูปแบบหนึ่ง นะคะ มาเริ่มเช็คจากห้องนี้เลยรอนห้องนี้นะคะ2บวก2เท่ากับ4ครบ โอ้ยห้องนี้ยากเลยนะ วิธีการเช็คนะคะนักเรียนดูง่ายๆนะคะในหนึ่งกรุ๊ปถ้านักเรียนเห็นเขาวาง grouping มาแบบนี้ ในอัตราจังหวะ 4-4 ให้นักเรียนเดาไปก่อนเลยว่ามันกรุ๊ปละ2กรุ๊ปละ2แน่ๆ เพราะว่าอะไร พอเราได้ปุ๊บแล้วให้เราแบ่งครึ่งอีกทีนึง จะได้ไม่ตาลายทีนี้เราลองมาเช็คกันนะคะ เขบ็ต1ชั้นบวกเขบ็ต2ชั้น เท่ากับ ยังไม่ครบอะทำยังไงดี ก็มามีปะจุดเห็นไหมตัวเขบ็ต1ชั้น ปะจุดก็จะเท่ากับเขบ็ต1ชั้น บวกด้วยครึ่งหนึ่งของเขบ็ต1ชั้นก็คือเขบ็ต2ชั้นนั่นเอง เราได้มา ครึ่งบวกกับเศษ1ส่วน4แล้วก็ได้อะไรอีก ได้มาอีก นี่ไง นี่ไง จึ๊กจึ๊กนี่ไง ได้มาอีกเขบ็ต2ชั้นอีกตัวหนึ่ง รวมกัน ตัวนี้รวมกัน เท่ากับเขบ็ต1ชั้น ถูกไหม ตัวนี้มาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับตัวดำ งงไหม ไม่งงเนาะ แสดงว่า grouping นี้นะคะ เท่ากับตัวดำ2ตัว 2จังหวะและ อันนี้อีก2ตัว เป็นเท่าไหร่ 4 นะคะ ห้องเพลงนี้ก็ครบ 4 จังหวะเหมือนกันนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ เวลาเราเจอโน้ตรูปแบบนี้นะ ก็พยายามเช็คว่าห้องเพลงไหนมันมีกี่จังหวะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ให้ time signature มา เราจะรู้ได้ยังไงคะคุณครูเนี่ยเขาไม่ให้ time signature หนูมา หนูลองนับจังหวะในห้องเพลงนะคะ ว่ามันมีทั้งหมดกี่จังหวะ แล้วเราก็จะสามารถคาดเดาได้นะคะว่า time signature ของเพลงนี้มันคือเท่าไหร่เนาะ ก็ จบไปนะคะในเรื่องของอัตราจังหวะนะคะ หรือ time signature เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการประพันธ์เพลงนะคะ คุณครูติดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากจบ วันนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือ แล้วก็มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ก็คุณครูไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมอ่านหนังสือกันด้วยนะ